นิทานชาดกเรื่อง โง่แล้วยังอวดฉลาด ณ ป่าใหญ่ใกล้เมืองพาราณสี มีนกหลายพันตัวทำรังอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์ด้วยความสุขสบายเสมอมา ต่อมาต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นก็ถูกลมพัดกระหน่ำอย่างแรง จนไม้เสียดสีกันส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว และก็เกิดควันฟุ้งขึ้นกลบไปทั่วบริเวณนั้น นกในฝูงเห็นเช่นนั้นก็นึกรู้ได้ทันทีว่า ไม่ช้าก็จะเกิดไฟไหม้ขึ้นที่ต้นไม้ต้นนี้ ทางที่ดีเรารีบบอกพรรคพวกหนีไปเสียดีกว่า ครั้งแล้วจึงหันมาร้องส่งเสียงบอกพรรคพวกให้รีบอพยพไปโดยเร็ว จะไปทำไมหัวหน้า นกตัวหนึ่งร้องถาม เพราะยังเป็นห่วงรังของตน ไปไหนก็ได้ให้ไกลจากที่นี่ นกในฝูงบอก เพราะเดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้ที่นี่ นั่นเห็นไหม ควันกลบไปหมดนั่นไง รีบไปเถอะ นกพวกนั้นหัวเราะ โธ่หัวหน้าก็ตาแหกไปได้ เพียงแค่เห็นควันขึ้นเท่านั้นก็ตื่นเต้น ตกใจว่าไฟไหม้เสียแล้ว ไปเถอะถ้าหัวหน้ากลัวก็รีบไป พวกฉันไม่ให้ไปให้เมื่อยหรอก เพราะถึงยังไงก็ไม่มีไฟแน่ๆ ฝ่ายนกนายฝูงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ว่าอะไร รีบพาลูกเมียและพรรคพวกที่หัวอ่อนยอมเชื่อก็บินหนีไปโดยเร็ว และหลังจากนกในฝูงไปเพียงครู่เดียว ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ต้นไม้นั้นอย่างแรง สมจริงดังที่มันคาดการณ์ทุกประการ นกบริวารผู้โง่แต่อวดฉลาด ตกใจรีบตะลีตะลานหนีแต่ก็ช้าไป ถูกเปลวไฟพุ่งใส่ หล่นลง และก็สิ้นใจตายณภาคพื้นดินไม่เหลือเลย คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ คนโง่แล้วอวดฉลาดนี่ สุดท้ายก็พบจุดจบ ไม่มีรายไหนรอดไปได้เลยจริงๆ